ปรับ support ตัวไหนผมไม่ว่า มาปรับพี่บัวผมทำไมนะครับ ปรับนี่ไม่ได้ buff นะฮะ nerf ครับ ครับผม งงไหมผมก็งงเหมือนกันอยู่ดีๆพี่บัวแกโดน nerf เฉยเลยครับใน patch นี้นะครับ สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านหนึ่งผม gongza ครับ วันนี้จะมาพูดถึง patch ล่าสุดใน Overwatch สอง กัน จริงๆตอนแรกไม่ได้กะคิดจะทำแต่ว่าพอมานั่งอ่าน patch เออทำหน่อยละกันเป็นอีกหนึ่ง patch ที่ nerf sup เยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ใน Overwatch สอง นะครับ ตั้งแต่ที่เห็นมาคือ nerf ปรับ nerf เยอะมากนะครับ เป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง patch ที่มีการ nerf support เยอะมาก คือ nerf ตัวไหนผมไม่ว่าหรอก nerf support อะ nerf ตัวไหนผมไม่ว่าหรอก แต่ทำไมพี่บัวผมโดน nerf เนี่ยผมไม่เข้าใจมากอะแต่ก่อนจะไปดูเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันก่อนว่ามีตัวไหนถูกปรับ buff nerf บ้างครับ ตัวแรกก่อนเลยนะครับดีว่าอืมแม่โชว์ skin กันเลยทีเดียว ดีว่านะครับเป็นตัวละครที่ ถูกเรียกว่าไง buff เนาะ Fusion Cannon ครับหรือว่าปืนของนางคลิกซ้ายของนางเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยผลการลดความเร็วการเคลื่อนที่ลดลงนะครับจาก สี่สิบ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือยิงแล้วจะเดินไวขึ้นนะครับก็ปกติเนี่ยตอนดีว่าเดินเนี่ยสมมติเดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ปะแต่ว่าพอยิงปุ๊บปกติมันจะลดลงไปเหลือ สี่สิบ แต่ว่าตอนนี้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือทำให้เดินไวขึ้นครับแล้วก็ในส่วนของ Micro Missile นะครับนี่ฮะ ความเร็ว missile เพิ่มขึ้นครับจาก สี่สิบ เป็น ห้าสิบ ก็คือกระสุนไวขึ้นนั่นเองก็เรียกได้ว่าการปรับ buff ครั้งนี้ถ้าถ้าแบบไม่ได้แบบปรับมาให้เล่นอะไรก็น่า skin มาก็ต้องปรับหน่อย <laughs> ได้ไหมอันนี้ได้ไหมอ่ะก็โดยส่วนตัวดีว่าเป็นตัวละครที่ เล่นก็ถ้าใครเล่นเก่งก็จะเก่งมากซึ่งในแผ่นนี้ผมว่าดีว่าค่อนข้างค่อนข้างเก่งเลยไม่ว่าจะเป็นการเนี่ยเดินใส่ที่สามารถเดินได้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้ทำให้ผมว่าเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วกันสำหรับใครที่เป็น main ดีว่าหรือว่าอยากจะลองเล่นแท้งตัวนี้นะครับก็น่าจะตอบโจทย์ขึ้นพอสมควรเพราะว่าหลายๆอย่างมันทำให้ปรับขึ้นมาให้เล่นง่ายขึ้นนะสำหรับดีว่านะ ใน patch นี้ patch ต่อไปไม่ใช่ patch ต่อไปตัวต่อไปเป็นหนึ่งตัวที่ ผมไม่ได้เล่นนะแต่ก็โดนโดน nerf มานะครับในส่วนของ Doomfist ครับ Rocket Punch ครับหรือว่า คลิกขวานั่นเองนะครับ ระยะเวลา stun ติดกำแพงขั้นต่ำลดลงนะครับจาก ศูนย์จุดสองห้า เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า วินาทีก็คือ nerf นั่นเอง แล้วก็ระยะเวลาติด stun สูงสุดเป็นจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เป็น ศูนย์จุดหก วิ ไม่ต้องคิดเยอะครับ มันคือ stun น้อยลงนั่นเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะต่อย คือปกติไอ้น้อยลงกับสูงสุดอะคือน้อยลงก็คือจะเป็นแบบต่อยแค่นี้ น้อยลงก็คือแบบชาร์จน้อยแล้วต่อยอัดกระแทกปุ๊บก็จะต่ำสุดเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า วิจาก ศูนย์จุดสองห้า หรือว่าถ้าชาร์จเต็มๆเนี่ยกระแทกไปปุ้มปกติเนี่ยจะติดประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาที แต่ตอนนี้เหลือเพียง ศูนย์จุดหก วินาที ก็ลดมาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ อืม แต่ว่าสูงสุดนี่ลดมา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เลยนะ ก็ถือว่าเป็นการปรับ ที่ ทำให้คนที่โดนในส่วนของ Doomfist ต่อยเนี่ย มีโอกาสรอดมากขึ้นนะครับ แม้ว่าจะเพียงเสี้ยววิแต่เชื่อผมเถอะครับเกมนี้ เสี้ยววิมีผลมากนะฮะในส่วนของ Doomfist ก็ อืม แต่สำหรับผมคิดว่าถ้าใครเล่นเก่งอยู่แล้วตัวนี้ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะ มีผลแต่ไม่มากขนาดนั้นนะครับ ตัวต่อไป วิสตันครับ อืมวิสตัน นี่เลย ปืนใหญ่เทสลาครับ ระยะการยิงรูปแบบรองเพิ่มขึ้นนะครับ จาก สามสิบ เป็น สี่สิบ เมตร ก็ยิงไกลขึ้นนั่นเองครับ แต่ปกติวินสตันเป็นตัวละครที่ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เล่นนะครับ อาจจะคือจริง ๆ อ่ะ ต้องต้องเข้าใจก่อนว่าวินสตันมันสามารถยิงได้สองแบบถูกต้องปะ เนี่ยคลิกซ้ายกับคลิกขวา แต่ว่าณตอนนี้เป็นการ buff ขึ้นมาให้คลิกขวาเนี่ยยิงได้ไกลขึ้น ถึง สี่สิบ เมตรเลยนะ โคตรไกลเนี่ย สามสิบ ใช่ไหมเนี่ย สี่สิบ เมตรถึงนี่เลยป่ะเนี่ย สี่สิบ เมตร โอ้ ประมาณนี้ป่ะ สี่สิบ เมตร โอ้โหยิงเป็น sniper เลย <laughs> ไกลมากนะครับ อืม แต่ก็เกมนี้มันจะมีเรื่องเอ่อ damage drop นะ ยิ่งยิงไกลยิ่งโดน damage drop ยิ่ง damage ยิ่ง drop แต่ก็ วู้ ยิงได้ไกลมาก คือมันเพิ่มมาอีก สิบ เมตร นี่ถือว่าเยอะนะ ก็ให้เน้นแบบเอ้ยคลิกขวาเนี่ยอาจจะเก็บศัตรูได้มากขึ้นและระยะไกลนะสมมติศัตรูหนีไปไกลก็ยิงไปอะไรแบบนี้ ดังนั้นก็วินสตันเป็นตัวที่น่าเล่นขึ้น เพราะว่าผมก็เป็นคนที่จะคลิกขวาใส่เหมือนกันบางจังหวะนะ เพราะเราเข้าไปไม่ถึงไงแล้วก็คลิกขวายิงเลยแล้วกัน ถือว่าดี support ยังต่อไป damage ก่อน <laughs> ปืนใหญ่เทสลาครับในส่วนของเอ่อแบชเชียนครับ ไม่ใช่ไม่เป็นเทสลาเป็นของของวินสตันตัวที นะครับ Configure Assault ครับ หรือว่าตอนแปลงร่างเป็นในส่วนของ นี่ฮะ cooldown เพิ่มขึ้นนะครับ พอกลับมา cooldown เพิ่มขึ้นจาก สิบ วินาทีเป็น สิบสอง วินาทีครับ แล้วก็การกระจายของอาวุธเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่าบัชชันเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับใน patch นี้นะซึ่งก็ต้องถูก nerf ลงไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Assault Mode ที่ต้องปรับให้มัน cooldown เยอะขึ้น แล้วก็การกระจายของกระสุนที่เพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เยอะไหม ก็เยอะนะ คือบางบางคนน่ะ ผมเชื่อว่าบางจังหวะเราไม่ได้หยิบ Bastion มาเพื่อยิงระยะใกล้ตลอดนะครับ บางจังหวะคือศัตรูอยู่ประมาณเนี้ย ต้องเปลี่ยนเป็น Assault Mode เพื่อที่จะฆ่าเพื่อแบบเพื่อความแบบศัตรูตัวใหญ่ให้กดค้างไปเงี้ย ซึ่งกระสุนมันกระจายมากขึ้น ก็อาจจะทำให้โอกาสฆ่านั้นน้อยลง ดังนั้นก็ต้องปรับตัวกันนิดหน่อยนะครับในส่วนของ Bastion ครับเพราะมันเก่งจริง แคสซิดี้ครับ อีกหนึ่งตัวที่ถูก nerf Magnetic Grenade ครับ cooldown เพิ่มขึ้นนะครับจาก สิบ วินาที เป็น สิบสอง วินาที แม้ว่าจะมีการปรับมานู่นนี่นั่นเยอะมากสำหรับแคสซิดี้นะ Magnetic Grenade เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเอ่อหนึ่งอุปกรณ์ที่หนึ่ง skill ที่ถูกปรับเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวลดระยะบ้างเดี๋ยวเพิ่มระยะบ้างเดี๋ยวเพิ่มระยะดูดบ้าง เพิ่มโอ้หลายอย่างครับมันปรับเยอะมากซึ่งใน patch นี้แคสซิดี้โดน nerf อีกแล้วครับอืมก็จะปาทีก็คิดนิดนึงครับเพราะว่าจริงๆมันเป็น skill ที่โกงนะถ้าคุณปาโดนอ่ะเพราะว่ามันสามารถหยุดการเคลื่อนไหวได้หมดเลยนะครับดังนั้นก็เข้าใจเพราะว่าใน patch ที่แล้วรู้สึกว่าจะมีการ buff ในส่วนของ Combat Roll ไปด้วยนะครับอืมอันนี้เข้าใจ ตัวต่อไปครับ Sombra ไม่ใช่ Sombra เอาเหมยก่อน เหมยครับ ปืนนะ
Come on, Snowball. They need your help.
Endoatomic Blaster ครับ ผลการลดความเร็วลดลงนะครับจาก สี่สิบ เป็น สามสิบ นะครับ ก็ยิงแล้ว slow น้อยลงนั่นเอง ซึ่งผมว่าณตอนนี้เหมยคลิกซ้ายไม่ค่อยได้เน้นการ slow เป็นหลักแล้ว เพราะยังไงคลิกขวาของเหมยก็คือโนหนึ่งนะครับที่แบบจะเอาไว้เปิดเปิด damage ยิงปุ๊บแล้วคลิกซ้ายใส่อะไรแบบนี้ ซึ่งผมว่าไอการปรับตรงนี้มาเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นผลเยอะขนาดนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คงไม่มีใครเดินมาเห็นศัตรูเลือดเต็มๆแล้วมาคลิกซ้ายค้างหรอกครับ อย่างน้อยก็คลิกขวาใส่แล้วก็คลิกซ้ายดีกว่า น่าจะมีประโยชน์กว่านะครับ แต่ก็เข้าใจครับลดเปอร์เซ็นต์มาก็อาจจะทำให้หนีรอดได้มากขึ้นนะครับ แต่ถามว่าลดมาก็เชื่อผมเถอะว่า damage มันแรงนะครับ คือเลือดเต็มๆมาถ้าโดนคลิกซ้ายเนี่ย ก็แป๊บเดียวก็ตายเหมือนกันนะแป๊บเดียวก็ครึ่งหลอดเหมือนกัน คือ max หนึ่งอ่ะฆ่าได้แน่ๆประมาณ สองถึงสาม คนเลยนะ ถ้าคุณแบบไม่ได้มี heal อ่ะเออก็ยังไงมันก็โหด damage มันโหดอยู่แล้ว ดังนั้นก็ลดไปเลยแล้วกันไหนๆ damage มันก็แรงแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง slow แล้วนะครับผมต่อไป Sombra ครับ อืม มี skin อย่างนี้ไง buff อีกครับ เอ้ย ค่าเก็บ อี เอ็ม พี ลดลงครับ ultimate ก็คือเก็บไวขึ้นใช่ไหมเออเก็บไวขึ้นนั่นเองใช่ไหมผมเข้าผมเข้าใจถูกเนาะอืมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งเก่งอยู่แล้วนะครับ แม้ว่าจะถูกเอ่อ rework มาซึ่งโดยตัวผมชอบการ rework รอบนี้พอสมควรนะ เป็น rework ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเล่น Sombra ได้อะเออแต่ก่อนนี้ผมเล่นไม่ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าดีครับ อืม
Even break a sweat. Tengo que irme.
ultimate โชว์เดียวปั๊มเข้าไปฮะเก็บไวขึ้นนะครับ ก็ถือว่า โอเค ดีขึ้นครับ รวดเร็วทันใจครับ ตัวต่อไปครับซิมเมตราแหมบอกว่า support โดน nerf แต่ยังไม่พูดถึง support เลยใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับซิมเมตรา อีกตัวละครที่ เราได้เห็นในการแข่งขันเหมือนกันนะ เพราะว่ามันสามารถสร้าง สร้างเอ่อ position ให้กับทีม ไม่ว่าจะเป็นการบุกหรือการรับการเปลี่ยนตำแหน่งอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็มีการปรับในส่วนของพลังชีวิตพื้นฐาน กับของโล่นะครับลดลงนะครับ ก็คือ เอช พี เนี่ยมีทั้งหมด ตอนนี้ เอช พี ทั้งหมดเนี่ยมีเพียง สองร้อย นะครับ ก็คือจะปกติมันจะมี สองร้อยยี่สิบห้า ก็คือเป็นโล่โล่ฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าตอนนี้โล่ฟ้าเหลือเพียง หนึ่งร้อย ก็คือตอนนี้ซิมเมต้ามีเลือดเพียง สองร้อย แล้วนะครับ ก็ทำให้ ไม่ไม่ถึกไม่โหดเกาะเกาะฟ้าหายไปนะครับเกาะฟ้าเป็นเกาะที่ regen ได้ดังนั้น เล่นซิมเมต้าก็ไม่ได้ถึกเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะ ต่อไปในส่วนของ Widowmaker อีกหนึ่งตัวที่ ถูก nerf มาเยอะพอสมควรนะ ในแผ่นนี้ก็โดน buff ไปนะครับอืมใช่ไหม buff เนาะ
I aim to devastate.
โอเค ในส่วนของปืนครับจำนวนการยิงที่ไม่ผ่านกล้องก็คือยิงแบบคลิกซ้ายค้างนะครับจำนวนการยิงผ่านกล้องจะกระจายสูงสุด เพิ่มขึ้นจากปกติ สาม นัดกระจาย กลายเป็น เจ็ด นัดกระจายนะครับ ก็ ยิงเป็นปืนกลมากขึ้นแล้วกัน อืม ยิงปืนกลมากขึ้น ก็
A fine execution.
ถือว่า ไม่ได้ buff ไม่ได้ buff ไม่ได้ buff อะไรนะ ไม่ได้ buff ในส่วนของ ไม่ได้ buff ในส่วนของคลิกขวาหรือช้าหรืออะไรนะ เป็น buff เป็น buff เพื่อทำให้ศัตรูที่มาล้วงเนี่ย Widowmaker มีโอกาสฆ่าได้มากขึ้นแล้วกัน เพราะปกติสามนัดกระจายยิงไม่โดนแล้ว แต่นี่คือเจ็ดนัดนะครับ ก็ถือว่าโอเค เนี่ยหนึ่งสองสามแต่มันต้องกดค้างดิ เออมันต้องกดค้างนะ เนี่ย ก็ถือว่าเนี่ยเกาะกลุ่มในระดับหนึ่งสำหรับในเจ็ดนัดแรกนะครับ ก็ทำให้ Widowmaker มีโอกาสรอดมากขึ้นแน่นอน ถ้าจังหวะแบบศัตรูเข้ามาใกล้อย่างเงี้ย ก็กดไปเลยเจ็ดนัดเนี่ย เนี่ยโอกาส ตายคือสูง
I don't like to be crowded.
สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าเพิ่มมาอีกห้านัดก็ถือว่าเยอะหกสี่นัดเดี๋ยวถือว่าเยอะนะ เออ แล้วก็ Infra Sight ครับ ค่าเก็บ ultimate ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ อืม ตามนั้นนะ ก็ใครเป็น main Widowmaker ก็น่าจะ ไม่ได้ให้เน้นยิงคลิกขวาให้คลิกซ้ายครับ อืม ก็
Je me sens vivante.
เอาตัวรอดได้มากขึ้นแล้วกันต้องบอกอย่างนี้ อ่า ในส่วนของ support ดีกว่า ไป
No one can hide from my sight.
support จะ พูดจะพูดถึง support ไม่พูด support สักที ตัวแรกเลยครับ ตัวที่เป็นประเด็นแล้วก็โดนปรับนู่นนี่นั่นเยอะมาก เป็นประเด็นคือ skill เดียวของนางเลยนั่นคืออันนาครับ อันนามารีเป็นตัวละครที่ มีในส่วนของ skill ที่พลิกเกมได้ โดยไม่ต้องเป็น ultimate ก็คือ skill Biotic Grenade นั่นเองครับ นี่ การปาตรงนี้นะครับทำให้โดน nerf ใน patch นี้ไปนะครับอันนาโดน nerf ไป cooldown เพิ่มขึ้น จาก สิบ วินาที เป็น สิบสอง วินาที ก็เพิ่มมาสองวิในเกมนี้ สอง วินาทีคือนานพอสมควรครับ ดังนั้น การจะปา Biotic Grenade ว่าจะเป็นการ save ตัวเอง หรือว่าการจัดการศัตรู ต้องใช้ดีๆแล้วนะครับ อืม เพราะว่ามันมัน nerf อะเออ มัน nerf อะอันนาโดน nerf เยอะพอสมควร แต่ก็เข้าใจครับ เพราะมันเป็นตัวละครที่ skill มันค่อนข้างดี แล้วก็สามารถเอาตัวรอดได้ แล้วก็ทำให้ศัตรูฮิวไม่ได้ด้วยนะครับ อืม ต่อไปครับบัพติส บัพติสเป็นตัวที่ฮอตฮิตมากๆ เล่นแบบในการแข่งขันเนี่ยเห็นบ่อยมากด้วยซ้ำนะครับ อืม ในส่วนของบัพติสนะครับ ก็ใน patch นี้นะครับ จะโดนในส่วนของ nerf ไป Immortality Field ครับ นี่ เลือดนะครับเลือดของ Immortality Field เนี่ยเหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ cooldown เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้า วินาทีครับโคตรนานปกติมันก็นานอยู่แล้วนะครับปกติ ยี่สิบสาม วินะตอนนี้เป็น ยี่สิบห้า แล้วก็เกือบครึ่งเกือบครึ่งนาทีเลยก็ทำให้บัพติสเนี่ยการจะใช้ Immortality Field ก็ ต้องดูดีๆ นะใช้ให้ ดีมากขึ้นเพราะว่าเพียงแค่สองวินาทีเกมนี้ก็มีผล กับเกมแน่นอน เพราะตัวละครที่เก่งจริงๆยอมรับเลยนะครับเอาตัวรอดได้กระโดดได้ยิง damage ก็มี heal ก็เป็นหมู่แล้วมี heal รอบตัวอีกโอ้หลายอย่างครับตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องแถมมี ultimate แถมมี skill ที่สามารถ save ทีมได้ทั้งทีมด้วยกับการโยนในส่วนของ Immortality Field นะครับก็เป็นตัวละครที่อ่ะยอมรับว่ามันเก่งถ้าใครแบบเจอเก่งๆก็จะเก่งจริงๆนะครับเนี่ย ก็โดน nerf ไปเนาะในส่วนของอืม เก่งเกินอะนะครับเก่งเกินนะครับอ่ะตัวต่อไปครับ อิลลารี อิลลารีครับเรียกว่า เก่งเกินอ่าเก่งเกินคืออะไรฮะยิงเก่งเกินนะครับก็มีการปรับในส่วนของปืน Rifle Solar ครับขนาด projectile การยิงรูปแบบหลักลดลงนะครับจาก ศูนย์จุดหนึ่ง เป็น ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตรนะครับอืม ก็เรียกได้ว่า อ่านะครับแล้วก็ Healing Pylon ครับพลังชีวิตพื้นฐานลดลงจากปกติ เจ็ดสิบห้า เป็น ห้าสิบ นะครับก็ Healing Pylon เนาะ นี่ฮะปกติก็คือจะมีเลือด เจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็เกาะห้าสิบ ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือกลายเป็นเลือดห้าสิบเกาะห้าสิบ ก็คือลดลงไปแล้วก็ cooldown วัตถุทำลายเพิ่มขึ้นนะครับจากปกติ ถ้าเราเก็บเองถ้าเราเนี่ยถ้าเราโยนเองมันยังมันยังมี cooldown แล้วมันโยนต่อถ้าเราเก็บเองมันก็คือ ไม่เป็นไรแต่ถ้าโดนทำลายเนี่ย Healing Pylon ถ้าโดนทำลายเนี่ยใน patch เนี้ย จะมี cooldown เพิ่มขึ้นนะครับจากปกติ สิบสอง วินาทีเป็น สิบห้า วินาทีดังนั้น สำหรับใครที่เล่นอิรารินะครับ Healing Pylon เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ย heal เพื่อนได้โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยคือโยนอย่างเดียวนะครับดังนั้นคุณจะต้องเก็บให้ดีๆรักษาให้ดีแล้วนะครับเพราะว่าไม่งั้น ก็ก็น่ากลัวนะ cooldown เพิ่มขึ้นเยอะนะเออก็ ควบคุมกันดีๆครับ control กันดีๆครับคิริโกะครับ
I'll find my own path.
Protection Suzu นะครับผมสำหรับ skill E ครับก็ cooldown เพิ่มขึ้นครับจาก สิบสี่ เป็น สิบห้า วินาทีซึ่งก็ คิริโกะเป็นหนึ่งตัวที่เก่งนะครับมีในส่วนของล้าง buff นะครับที่ค่อนข้างดีเลยนะก็ถูก nerf ไปก็ไม่มันนี้ไม่แปลกนะครับเพราะคิริโกะก็เป็นตัวละครที่เก่งอยู่ละ แค่ว่าเดี๋ยวปรับเดี๋ยว buff เดี๋ยว nerf ครับตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มวิหนึ่งลดวิหนึ่งก็เป็นไปตาม patch ครับ และอีกตัวหนึ่งที่ผมที่ผมคาใจมากๆ ปรับ support ตัวไหนผมไม่ว่า มาปรับพี่บัวผมทำไมนะครับปรับนี่ไม่ได้ buff นะฮะ nerf ครับ ครับผม งงไหมผมก็งงเหมือนกันอยู่ดีๆพี่บัวแกโดน nerf เฉยเลยครับใน patch นี้นะครับ
Spend every moment
เฮ้อ
growing into who you truly are.
skill คลิกซ้ายครับ อืม skill คลิกซ้ายกระสุนจากปกติ ยี่สิบ นัดนะครับเหลือ สิบหก นัด อ่ะนี่คืออย่างแรกที่ nerf ครับก็คือมีแค่ สิบหก นัด แล้วกับการ
Should do it.
heal ก็คือต้องมีการ heal สมมติพอหมดปุ๊บก็ต้อง reload เนาะหรือว่าสลับอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ heal สูงสุดจากปกติช่วงหนึ่งขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบ แล้วตอนเอ้ยเจ็ดสิบห้า แล้วตอนนี้เหลือเพียง เจ็ดสิบ ครับอืมก็ nerf การ heal ลงไป แล้วก็ Life Grip นะครับ skill ที่เรียกได้ว่า save ชีวิตทีมมาหลายตอนนักแล้ว หรือไม่ก็ทำให้เพื่อนหัวร้อนมาหลายหลายครั้งแล้วนะครับอืมก็เรียกนี่
Safety in numbers.
cooldown เพิ่มขึ้นครับจาก สิบหก เป็น สิบเก้า นาที ถือว่าเยอะนะ cooldown เพิ่มมาอีกแล้วครับก็เป็นหนึ่งตัวที่แหมขออ่านในส่วนของความเห็นผู้พัฒนาหน่อยการ heal โดยรวม Lifeweaver ในแต่ละแมตช์นั้นสูงกว่าฮีโร่ตัวอื่นใช่ถูกต้อง heal heal เยอะครับเพราะว่าในส่วนของ
Life from love.
skill เนี้ยมันมันมันยิงทีเจ็ดสิบ เจ็ดสิบไงเออแล้วก็ ultimate อีกนะครับอืมเพื่อให้ความดุลมากขึ้นเราต้องปรับปรับให้มัน heal น้อยลงอืมคือมัน heal ต่อเนื่องนะจริงๆนะถ้าถ้าโฟกัสตัวหนึ่งก็ฆ่ายากอยู่ ก็คือ heal heal แรงไปก็เลยต้อง nerf นะครับผมครับปกติก็ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วฮะ
ล่องไปกับสายลม
ครับผม โดน nerf อีกฮะโคตรเศร้า Lifeweaver ผมเศร้าจริงนะครับ patch นี้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับในส่วนของเซนยาต้านะครับที่มีการ nerf
Amid discord,
พลังชีวิต
we will find tranquility.
เพิ่มขึ้นนะครับพลังชีวิตพื้นฐานเพิ่มขึ้นจากปกติ ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบห้า ก็คือรวมแล้วรวม เอช พี แล้วเป็น สองร้อยยี่สิบห้า นี้เลือดเพิ่มเนาะนี่เลือดเพิ่มแต่ว่าในส่วนของ skill Harmony Of นะครับก็คือ skill เอ่อ Left Shift นี่ Left Shift มาเข้าไปเวลาสิ้นสุดเมื่ออยู่ในในแนวสายตาเพิ่มขึ้นอันนี้คือดีอยู่ Harmony Of นี่คือดีอยู่อ่าก็คือแบบไม่อยู่ในสายตาเพิ่มขึ้นแต่ปกติสามวิหลุดใช่ไหมกลายเป็นห้าวิอ่าอันนี้ก็โอเคแต่ว่าสิ่งที่โดน nerf ไปก็คือ Discord หรือว่าคลิกขวาเอ้ยหรือว่า E นั่นเอง E เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ทีมนะทำ damage กับศัตรูได้นะครับก็โดน nerf ไปนะครับไม่สามารถใช้กับเป้าหมายเดิมได้ในระยะเวลา เจ็ด วินาทีหลังจากเอฟเฟกต์ลดเอฟเฟกต์หายไปนะครับก็พอถึงจุดหนึ่งอ่ะไอเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยมันจะหายไปใช่ไหมเนี่ยปุ๊บเนี่ยเนี่ยใช้ไม่ได้จะขึ้นอย่างนี้เลยครับเห็นไหมคือจะใช้ตัวเดิมไม่ได้เลยเจ็ดวินาทีนะครับแต่ก็แลกกลับมาที่ระยะเพิ่มขึ้นเป็นสามสิบจากสามสิบเป็นสี่สิบเมตรแต่ก็แลกกับการที่คุณไม่สามารถย้ำตัวเดิมได้ถ้ามันหลุดจากจุดแล้วเนี่ยถ้ามันหลุดจากจุดแล้วคุณอยากจะใช้ตัวเดิมอะไรเงี้ยเนี่ยคุณไม่สามารถใช้ได้ดังนั้นก็เป็นการปรับที่ทั้ง buff ทั้ง nerf แต่โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นการ nerf เหมือนกันเพราะว่า skill Discord เป็นอีกหนึ่ง skill หากินของเซนยาต้านะครับดังนั้นถ้าโดน nerf แบบนี้ก็จะใช้ทีก็ต้องต้องหาเป้าหมายอื่นแล้วจะใช้โฟกัสตัวเดียวไม่ได้แล้วนะครับผมคร่าวๆประมาณนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่ง patch ที่มีการปรับ support เยอะและส่วนใหญ่จะเป็นการ nerf ด้วยนะครับไม่ได้ buff อะไรขนาดนั้นคือมี buff บ้างแต่ก็ไม่ได้ buff เยอะมากก็เป็น patch ที่ผมว่า support ต้องรักษาชีวิตเล่นกันดีมากขึ้นเล่นกันระวังมากขึ้นเพราะว่า cooldown ต่างๆเนี่ยถูกเพิ่มขึ้นมาใน patch นี้นะครับสำหรับสาย support ครับใครเป็น support ก็สู้ๆครับเข้าใจเลยเพราะว่าโดนปรับเยอะมากใน patch นี้โดยเฉพาะพี่บัวครับงงจริงทำไมพี่แกโดนปรับ <laughs> โอเคเพราะแกฮิวเยอะเกินไงประมาณนี้แล้วกันครับในส่วนของ patch ล่าสุดในส่วน Overwatch สองครับใครที่ มีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม หากมีข้อมูลไหนพูดผิดพลาดไป ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ